นาขึ้นดีขึ้นแล้วเนี่ยนะว่าน่าจะเกิดจากการสนับสนุนของคนไทยเนี่ยแหละค่ะที่ถ้าคนไทยเราช่วยกันในการที่จะผลักดัน ชมภาพยนตร์แล้วก็ให้กำลังใจกับทั้งนักแสดงทีมงานทุกๆคนที่เขาพยายามที่จะทำให้เติบโตขึ้นเนี่ยตอนนี้ภาพยนตร์ไทยเราก็ดังไประดับโลก แล้วตอนนี้ก็ระดับเอเชียนี้ทุกคนก็ให้การต้อนรับแล้ววันนี้ก็เป็นงานที่จัดขึ้นแบบ 29 ครั้งทั่วโลกนะคะแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ที่ประเทศไทยเราจัด โอ้โหนะเชื่อว่าแบบใน 30 ประเทศทั่วโลกตอนนี้ที่ภาพยนตร์ไทยเราได้เข้าไปอยู่ในองค์กรนี้นัทภูมิใจมากแล้ววันนี้นัทก็ได้มาร่วมงานแล้วก็มาร้องเพลงก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ค่ะแล้วก็เติบโตมาจาก วงการภาพยนตร์มาก่อนแล้วเราก็มีการแบบอยู่ในวงการบันเทิงก็ดีใจค่ะ
ถ้าถามว่าเสน่ห์ของภาพยนตร์แตกต่างจากละครยังไงบ้าง
เสน่ห์ของภาพยนตร์กับละครมันต่างกันค่ะคือหนึ่งการถ่ายทำก็ไม่เหมือนกัน การนำเสนอก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นภาพยนตร์ที่เราจะต้องไปชมในโรงภาพยนตร์เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวออกจากบ้านต้องไปนัดวันกันว่าจะไปดูวันไหนนัดดูรอบอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราตั้งใจไปดู มันไม่ได้แบบดูแบบเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมันเป็นการให้เกียรติทั้งคนดูแล้วก็คนทำด้วยอย่างเงี้ยนัทว่ามันมีเสน่ห์แล้วมันก็ได้อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
พี่นัทอยากเล่นหนังสักเรื่องไหมคะไหนๆก็มางานหนังแล้ว
<laughs> ก็จริงๆมีถ่ายไว้แล้วค่ะปีนี้แต่ว่าออนปีหน้าปีหน้าน่าจะได้ดูกันค่ะแต่ว่าก็ยังรับงานอยู่นะก็คือยังชอบวงการบันเทิงทุกสาขาก็คือทั้งภาพยนตร์ทั้งละครทั้งร้องเพลงคอนเสิร์ตทำได้หมดค่ะเพราะทำมาหมดแล้ว <laughs> ค่ะแต่ก็มีเสน่ห์ทุกๆอย่างค่ะ
พี่นัทวันนี้ก็ ขออนุญาตสอบถามนะคะพี่นัทขออนุญาต
กับเรื่องราว
เพลงหยุดพอดีเลย
ข่าวลือเยอะพี่นัท
กับอักษรย่อที่เมื่อ2 เดือนที่ผ่านมามันยังไงบ้างหลายคนโยงว่าเป็นคู่พี่นัทนะครับผม
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยแล้วแต่ใครจะคิดตีความอย่างไรเลยอะค่ะก็นัดว่าจริงๆ ก็ห้ามความคิดใครไม่ได้จริงๆนะคะแต่ว่า ก็ถ้าให้พูดนะวันนี้นะคะวันนี้ถ้ามีโอกาสได้พูดแล้วนัทก็ขออนุญาต แจ้งพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆแล้วก็ประชาชนให้ทราบนะคะว่า นัทเองก็ได้ยุติความสัมพันธ์กับคุณอั้มแล้วค่ะหมายถึงยุติความสัมพันธ์ใน ความเป็น สามีภรรยานะคะก็มีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่นัท
ขออนุญาตไม่ตอบในเรื่องของเหตุผลสาเหตุนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนัทคิดว่าการใช้ชีวิตคู่มันมีหลากหลายปัจจัยจริงๆนะคะแล้วก็ เราได้พูดคุยตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นรับรู้กันทั้งสองฝ่ายแล้วก็ จบกันด้วยดีนะคะด้วยการพูดคุยที่โอเคแล้วก็ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่าอะไรอย่างไรค่ะเพราะขอเป็นเรื่องของคนสองคนที่คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
นัทก็ขออนุญาตเลย
กับเรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับผมในการใช้เวลาตัดสินใจที่จะมาถึงวันนี้ครับผม
ก็สักพักแล้วค่ะค่ะก็สัก
พี่นัท
ก็สักพักแล้วค่ะ
มันช็อกความรู้สึกมากเลยพี่นัท
อะไรนะจ๊ะ
ช็อกความรู้สึกแบบแฟนๆอะไรเงี้ยพี่นัท
ความรู้สึกเหรอคะ
ความรู้สึกกับคนที่แบบว่าเป็นแฟนคลับเรา
อ๋อ เดี๋ยวนะ ความรู้สึกของแฟนๆที่เขามีต่อนัทเหรอคะ เอาจริงๆนัทก็เท่าที่นัทเห็นจากสิ่งที่นัทเห็นด้วยตาตัวเอง ก็คือเห็นถึงความรักความห่วงใยที่ทุกๆคนมีให้นัทจริงๆอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์แล้วก็ความรู้สึกดีๆที่มีให้ เยอะมากๆค่ะนัทก็เลยรู้สึกว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับตรงนี้
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นขอโทษนะพี่นัทตามข่าวลืออ่ะมันจะโยงไปมีบุคคลที่สามด้วยตรงนี้พี่นัทรู้สึกยังไงกับข่าวลือตรงนี้ครับผม
ที่โยงถึงบุคคลที่3เนี่ยอันเนี้ยจริงๆมันนอกเหนือความควบคุมของนัทจริงๆนะคะก็ต้อง ทำความเข้าใจตัวนัทเองเนี่ยนัทค่อนข้างเข้าใจในทุกๆสถานการณ์เหตุการณ์ก็เลยคิดว่า มันเป็นธรรมดาที่คนจะตีความกันไปแต่ขออนุญาตแบบไม่ลงรายละเอียดนะแต่ว่าเอาเป็นว่านัท กับคุณอ้ำได้คุยกันแบบตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะใช่
แต่ก็ยังเป็นเพื่อนเพื่อนที่ดีต่อกันได้
ใช่เป็นเพื่อนกันใช่ค่ะ
คือส่วนตัวเพิ่งไปสัมภาษณ์พี่อ้ำพี่อ้ำบอกว่ายังไม่เลิกอะไรเงี้ยค่ะ คือพี่อ้ำแบบ ยังไม่ก่อนหน้านี้บอกว่ายังไม่ได้เลิกอะไรเงี้ยค่ะแบบเมื่อเร็วๆนี้เองอะไรเงี้ย
ค่ะ อันนี้พี่นัทก็ไม่ทราบจริงๆ เพราะว่า มันก็แล้วแต่ว่ายังไงคือเอาเป็นว่ามันมีการพูดคุยแล้วจริงๆค่ะ
ไม่งั้นขออนุญาตถามเรื่องโทษนะครับเรื่องหย่าครับผม
อ๋อเรื่อง
มันมีการจดทะเบียนก่อนหน้านี้ไหมหรือว่ายังไงเพราะหลายคนรู้สึกว่า
อย่า
เราหย่าแล้วอะ
อ๋อ ค่ะประเด็นที่บอกว่าเรื่องหย่า คือนัทก็ไม่ได้จดทะเบียนค่ะค่ะก็เลยไม่ได้หย่าไม่ได้หย่าจริงค่ะเพราะว่าไม่ได้จดค่ะ
อ๋อ
ค่ะโอเคค่ะ
แล้วกับเรื่องแหวนนะครับผม เรื่องแหวน เรื่องแหวนเห็นว่าแหวน
เรื่องแหวน อ๋อแหวน โอเคค่ะ สำหรับแหวนนะคะก็จริงๆอันเนี้ยเป็นแหวนของคุณแม่กับคุณพ่อแหวนแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่วงข้างใน แล้ววงข้างนอกเนี่ยเป็นแหวนของนัทเองซึ่งเป็นแหวนที่มันคับกว่าคือซื้อตอนอายุแบบ20แหวนวงแรกที่ตัวเองซื้อนะคะก็มันหลัวมาของคุณแม่เป็นแหวนแต่งงานของพ่อคุณแม่แล้วเราก็เลยใส่แหวนที่เป็นไซส์ที่คับลงมาหน่อยกลัวหลุดก็เลยใส่เป็น3วงก็เลยเป็นพ่อแม่ลูก อยู่ในนิ้วนี้ใช่
ก็คือเป็นแหวนเกี่ยวกับครอบครัวของพี่นัทเอง
ใช่ก็คือมันเป็นแหวนที่มันมีความทรงจำที่ดีอะค่ะเพราะว่านัทได้เห็นมันมาแบบ เพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อแต่งงานตอนอายุ27มันน่าจะ50ปีขึ้นไปอะแหวนวงเนี้ยมันเห็นอยู่ในตู้เซฟนานแล้วอะก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเอามาใส่จังเลยแล้วเอ้ยเราใส่ได้ไหมเนี่ยแหวนแม่กับเราเนี่ยไซส์เดียวกันไหมพอใส่ปุ๊บอุ๊ยใส่ได้หลวมนิดนึงก็เลยเอาแหวนตัวเองมาใส่ทับแค่นั้นเองค่ะส่วนวงนี้ก็เป็นของคุณปู่กับคุณย่าเป็นแหวนแต่งงานของปู่คุณย่า
อืม
ก็เลยแบบมันประจวบเหมาะคือนัทว่ามันมีสิ่งดีๆที่มันอยู่กับตัวเราอะ ตั้งเยอะแยะมากมายแล้วพอดีพอเรามาเห็นแล้วเราก็อุ๊ยมันนึกขึ้นแล้วมันมีความอบอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใส่
อย่างช่วงที่ผ่านมาที่พี่นัทใน IG ของเรา หลายคนก็ค่อนข้างเป็นห่วงความรู้สึกของเราว่ามันจะยังไงเพราะมันมีทั้งภาพขาวดำมีทั้งคำอย่างนู้นอย่างนี้ตรงนี้เราเป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเรื่องรูปภาพที่ลงเป็นเหมือนจะมีภาพขาวดำบ้างหรือว่าข้อความจริงๆแล้วอะค่ะรูปพวกขาวดำนะมันเป็นรูปที่นัทชอบอยู่แล้วแล้วนัทก็ถ่ายไว้นัทชอบเพราะว่ามันเป็นภาพอาร์ตอะค่ะเราไม่ค่อยลงรูปขาวดำสักเท่าไหร่นัทว่าพอเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราได้ถ่ายอะไรที่มันเป็นภาพที่มันมุมมองแปลกๆบ้างอะที่ไม่ใช่แบบเดิมที่เราลง จริงๆมันไม่มีนัยยะอะไรทั้งสิ้นแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วง timing นั้นพอดียืนยันว่าไม่มีอะไรที่เศร้านะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเราแค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศเราอยากใช้ชีวิตตามปกติ หรือแม้แต่ข้อความอ่ะ นัทมองว่านัทเป็นคนที่เขียนอะไรที่ค่อนข้างมีอะไรแบบให้คนคิดแล้วเตือนตัวเองด้วยมันเป็นเหมือนปรัชญาความคิดมุมมองทัศนคติซึ่งนัทลงของนัทมาหลายปีแบบถ้าใครไปย้อนดูนี้ลงมาเป็น หลายหลายหลายปีมากนะคะร่วมกับ10 ปีแล้วถ้าไปย้อนดูมันก็จะมี ลักษณะที่แบบว่าคือนัทอย่างนี้นัทมองว่าการที่เราอะ ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วอยู่กับ ความรู้สึกที่มันพลังงานที่มันดีๆพลังงานบวก อยากให้อยู่กับลมหายใจให้อย่าประมาทกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับแบบ มันเป็นเรื่องการมองโลกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแค่เขียนไปเท่านั้นเองแต่ว่า ไม่คิดว่าจะตีความ หมายถึงว่าตรงนี้แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเพราะว่าหลายๆคนให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงค่ะ
หลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจเราจิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้โอเคไหมเต็มร้อยหรือยัง
สภาพจิตใจพี่นัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สำหรับ ความรู้สึกหรือว่าจิตใจตอนนี้
ค่ะ
มีความสุขมากๆค่ะมีความสุขดีนะคะมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจคือนัทโชคดีคือหนึ่งนัทเป็นคนที่ โชคดีที่มีคนรอบข้างที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบมองอะไรค่อนข้างแบบ ง่ายๆบวกๆแต่ไม่ได้หมายความว่าโลกสวยนะคะคือนัทว่าทุกคนนะมีทั้งชีวิตทั้งความสุขความทุกข์อยู่ในชีวิตอยู่แล้วแต่ว่านัทเลือกที่นัทจะมองในสิ่งดีที่ตัวเองมีอยู่นัทมีสิ่งดีๆอยู่ในรอบตัวนัทมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้นัทแบบ เดินได้อย่างแบบมีความสุข
ค่ะ
มีความสุขแบบจริงๆค่ะ
จาก 10 ปีมันยากไหมคะ
เอาจริงๆคือ15 ปีก็คือคบกัน5 ปีเราก็แต่งงาน10 ปี เราก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็มีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์มีทั้งสิ่งที่ต้องฝ่าฟันกันไปด้วยกัน แต่ว่ามันไม่มีอะไรผิดเลยค่ะถ้าเกิดถ้าวันหนึ่งมันจะเกิดการที่เราจะต้องแยกย้ายกันเดินในสิ่งที่มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยนัทอยากให้มันเป็นเรื่องของ ความเข้าใจ ว่านัทมีความสุขและนัทต้องขอขอบคุณกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยค่ะ
ไม่ใกล้ขออนุญาตถามนะณวันนี้การแยกย้ายไปแล้วมันมีน้ำตาด้วยไหมครับผม
มีน้ำตาไหมหรอ นัทว่าน้ำตาเนี่ยมันมาหลายวาระโอกาสค่ะนัทบอกแล้วว่าชีวิตคู่มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ยิ้มอย่างเดียวมันต้องมีมุมที่ไม่ยิ้มหัวเราะร้องไห้ แต่ว่า วันนี้นัทไม่ได้มีน้ำตาแบบที่เป็นเรื่องอะไรที่ไม่ดีแล้วอ่ะมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่แบบ มันมีความหมายในทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเครียดอะไรแล้วก็นัทมองว่าตอนนี้นัทมีความสุขคืออยู่กับปัจจุบันจริงๆค่ะซึ่งปัจจุบันมีความ
แล้ววันนี้พอชีวิตโสดพี่นัทอยู่พี่นัทคนเดียวแล้วพี่นัทวางแผนชีวิตยังไงต่อไปครับผม วางแผนชีวิตว่าเราจะยังไงต่อหรือว่าอะไรยังไงครับผม
สำหรับการวางแผนชีวิตใช่ไหมคะ ก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะตามความเป็นจริงคือเราใช้ชีวิตให้มันเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆไม่ซับซ้อนแล้วก็มีความสุขกับการที่เราได้ใช้ชีวิตในการทำงานอยู่กับคนที่เรารักเรามีอะไรคนที่เรารักตั้งเยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นมัน ก็มีหน้าที่ทำงานทำงานแล้วนะก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่เราต้องทำอีกตั้งเยอะแยะค่ะก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอะไรก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
ขอถามเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างครับตอนนี้
พี่นัทที่หลายคนเป็นห่วงเกี่ยวกับท้องอะไรเงี้ยพี่นัท
หลายคนเป็นห่วงค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับสุขภาพนะคะนัทเองก็มีเนื้องอกนะคะเป็นเนื้องอกค่อนข้างแบบก็ใช้ค่อนข้างใหญ่แต่ว่าเป็นไม่อันตรายอะไรก็คือเขาก็ยังอยู่กับเราเนี่ยแหละค่ะ มันเพราะว่านัทอะค่อนข้างจะเป็นคนแบบผอมมันก็เลยจะเห็นชัดหน่อยเพราะมันอยู่ท้องน้อยข้างล่าง ก็ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องผ่านะคะก็ต้องขอขอบคุณที่หลายๆท่านเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้แบบเอาน้องออกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีมันมี process ของนัทที่นัทจะต้องมอนิเตอร์ต่อว่าถ้าเกิด อีกสักระยะหนึ่งที่เรา หมดฮอร์โมนนะคะซึ่ง <laughs> หมดฮอร์โมนว้าวุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ให้ไปแบบว่าพอถึงเวลานั้นถ้าเราจะเอาน้องเขาออกแล้วเขายังใหญ่อยู่ก็เอาออกได้ก็จะค่อนข้างปลอดภัยแต่ถ้าเกิดช่วงเนี้ยยังใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็อยู่กับน้องเขาไปก่อน
ดูแลกันไป
แล้วก็ถึงเวลาเขาก็จะเล็กลงไปเองตามวันและเวลาตามวัยตาม
มันเกิดจากความเครียดไหมคะกับโรคนี้
มันหลายๆปัจจัยค่ะเพราะว่าหนึ่งคือนัท เคยผ่านการทำ IVF ทำน้องแบบเด็กหลอดแก้วทำอะไรอย่างเงี้ยมัน4รอบอะค่ะมันก็เป็นฮอร์โมนที่เราใช้มันก็เป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งให้มันเจริญเติบโตขึ้นตอนนี้นัทก็ปรับมารับประทานอาหารที่มันมีพืชผักมากขึ้นแล้วก็ปรับมาได้ปีกว่า2ปีซึ่งเห็นนัทแบบ ลีนๆเนี่ยมันเหมือนกับเราทานดีอะค่ะทานแบบไม่เนื้อสัตว์มาก <coughs> ขอโทษนะแล้วก็ พอเราทานดีก็เหลือเรื่องนอนละ ปรับเรื่องนอนลงมาให้เร็วขึ้น นัทว่ามันอยู่ที่หลายๆอย่างแล้วก็สุขภาพจิต ถ้าเกิดเรามีสุขภาพที่ แข็งแรงทั้งกายและใจนะเชื่อว่าเดี๋ยวมันผ่านไปได้
พี่นัทขอถามอีกนิดนึงพี่นัทกับพี่อ้ำแยกบ้านกันอยู่นานสักพักแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็สักพักแล้วค่ะใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่นัทเชื่อในความรักยังไงบ้างนะวันนี้ณวันนี้ตอนนี้เวลานี้เรามองความรักยังไงบ้าง
มองความรักยังไงนะคะสำหรับนัทมองว่าความรักเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะคะทุกคนควรจะมีความรักค่ะแล้วความรักอยู่กับเราตลอดเวลานะคะ อยู่ตลอดเวลานั่นคือตัวเราเองเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเอง เราสามารถที่จะรักคนอื่นได้เราก็รู้ว่าจริงๆอ่ะเรามีสิ่งที่ดีๆอยู่รอบตัวเราเยอะมากนะคะนั่นคือความรักความปรารถนาดีอยู่ที่เราจะเห็นอยู่ที่เราจะมองหรือเปล่าบางทีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าความรักมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆนะคะ แล้ววันนี้นัทอยากจะบอกว่านัทขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจ ทั้งน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนักข่าวนะคะแล้วก็ ประชาชนทุกๆคนที่ให้ความรักนัท แล้วก็เพื่อนทั้งเพื่อนสนิทเพื่อนที่รู้จัก และคนที่ไม่รู้จักแต่เขามีความรักให้เรา นั่นแหละค่ะความรักนั้นมันส่งมาถึงนัท แล้วมันทำให้ความรักมันขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานที่ดีๆก็เลยอยากจะขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกอย่างดีเสมอค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
รักทุกคนเช่นกันนะคะ
พี่นัทถ่ายรูปก่อนนะ
พี่นัทถ่ายรูป
<laughs>